สวัสดีครับ วันนี้JAN BOY จะพามาชมการต่อแชสซีนะครับ เป็นการต่อในจุดที่เกิดความเสียหายนะครับ ก็คือวัสดุเดิมเนี่ยน่าจะเป็นเหล็กที่เกรด SS 400 นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือเราต้องเลาะแชสซีเดิมออกนะ ตัวที่ซับข้างในนะ แล้วก็ซ่อมแซมตัวแชสซีรถนะ วัสดุที่เรานำมาใช้นะครับในการซับ ตัวแชสซีรอบใหม่ก็คือวัสดุเกรดเดียวกับแชสซีของ Hino โรงงานเนาะ ซึ่ง material ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับ เพราะว่าบางร้านเขาก็ไม่ได้สต็อก material ตัวนี้ไว้นะครับ ก็คือราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามชมอยู่เดี๋ยวจะมีต่อใน part ที่ 3 นะครับ ก็คือตอนที่เอาแชสซีตัวที่ซับในเนี่ยเข้ามา ติดตั้งในตำแหน่งที่เกิดความเสียหายเนาะก็คืออยู่ระหว่างช่วงล้อ ที่เพิ่มคานเข้ามาแล้วก็ช่วงกระบะที่วางเครนนะครับ ก็คือ part นี้ก็จะพาชมเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part 3ครับ